สวัสดีครับ ผม THADA TDD AUTO ครับ วันนี้ได้แขกพิเศษนะครับ มาเยือนถึงถิ่น TDD AUTO ครับ คือน้าป๊อต Add to Up เดี๋ยวไปชมกันครับว่าวันนี้เราจะเล่นอะไรกันกับ Triton สองพันสิบเจ็ด ของผมครับ ไปครับ สวัสดีครับน้าป๊อต
สวัสดีครับ
วันนี้มาเที่ยวที่ TDD AUTO นะครับ
วันนี้เล่นอะไรกันดีเอ่ย
ก็จากคอนเซปต์นะครับ อยากขยับอยากขยับล้อยางนะครับ ให้มันออกมาจากซุ้มล้อ
ขยับล้อยางมาซุ้มล้อ
ครับ โดยผมโดยตัวผมเองเนี่ยอยากอยากได้สเปคเทียบเท่านะครับ ให้มันเทียบเท่ากับล้อกว้าง แปด ออฟเซ็ตบวก ยี่สิบห้า ก็เลยได้คุยกันนะป๊อตว่ามันจะขยับเท่าไหร่ ทีนี้เท่าที่เราคุยไปก็ถ้าคำนวณจากตัวเลขเนี่ยมันประมาณ ยี่สิบ มิล
ใช่ครับโดยประมาณยี่สิบ
อ่าฮะแต่ทีนี้นปอตก็เสนอทางเลือกมาเพื่อเพื่อความปลอดภัยแข็งแรงความเหมาะสมนปอตเสนอทางเลือกเป็นเป็นแบบไหนมาครับ
ถ้าเกิดเราใช้ใช้อะแดปเตอร์ครับ อันนี้คืออะแดปเตอร์ที่มีความหนาอยู่ประมาณยี่สิบห้ามิลนะครับโดยประมาณคือหนึ่งนิ้วหนึ่งนิ้ว ซึ่งโจทย์โจทย์ที่แรกเนี่ยก็คือต้องการให้ใส่อะแดปเตอร์แล้วล้อยื่นออกมายังเป็นออฟเซ็ตบวกอยู่
ใช่ครับ
แต่ปัญหามันอยู่ตรงที่ว่าน็อตหลักที่เป็นของดุมล้อครับ ถ้าเราใส่อะแดปเตอร์ที่บางกว่า ยี่สิบห้า มิล ปัญหาคือส่วนที่มันเลยเลยเลยความหนาอะแดปเตอร์มา มันจะไปค้ำล้อแม็ก พอค้ำล้อแม็กส่วนใหญ่เราก็นิยมใช้วิธีตัด
อ่าฮะ
ตัดส่วนที่เกินออก พอตัดส่วนที่เกินออกแน่ๆที่มันแน่นอนคือว่าเราเสียของน็อตหกตัวต่อข้าง ทั้งหมดยี่สิบสี่ตัวต่อคัน ผมก็เลยมองว่าถ้าอย่างนั้นเรายอมที่จะเป็นออฟเซ็ตที่น้อยลงหน่อยหนึ่งอย่างเช่นแต่เดิมคือบวกยี่สิบห้าใช่ไหมครับ งั้นขอเป็นสักบวกบวกสิบเอ่อใช่ไหม
อ่าอันนี้
ประมาณบวกสิบสอง
คันนี้ล้อเดิมมันเป็น
สิบสามบวกสิบสาม
สิบแปด กว้าง เจ็ดจุดห้า
อืม
ออฟเซ็ตบวก สามสิบแปด
ออฟเซ็ตบวกสามแปดใช่
ใช่
เราเอาเรื่องเรื่องความกว้างเนี่ยเรื่องหนึ่ง
ครับ
ทีนี้เอาเริ่มค่าออฟเซ็ตก่อน
ครับ
บวกสามแปดอ่าถ้าลบยี่สิบห้ามันก็จะเหลือบวกสิบสาม
ใช่
บวกสิบสามคืออะไร เดี๋ยวเราดูนะครับอ่าเราวัดอย่างนี้ก่อนดีกว่า
อือฮึ
อันดับแรกคือบวกสามสิบแปดล้อเดิม อันนี้เป็นแบบลูกทุ่งลูกทุ่งหน่อยแล้วกันครับ หาแถวนี้เอาแผ่นนี้เราวางตั้งฉากกับพื้นนะครับ ตั้งฉากกับพื้นแล้วก็ให้ชิดให้ชิดตัวถัง ก็คือคิ้วล้อ อ่า วัดเอาตรงขอบบนเลยแล้วกัน ค่าอยู่โดยประมาณ สี่สิบ มิล ใช่ไหมครับ สี่สิบ มิลเนาะ
เดี๋ยวนะ ซูมหน่อย ขอบล้อถึงขอบของ
ของวัสดุที่เรานำใช้
ตัวที่ แนวดิ่งลงมาจากโป่งล้อนะครับ
ครับ
นี่แนวดิ่ง จากโป่งล้อลงมา จะวัดได้ประมาณ สี่สิบมิลลิเมตร
สี่สิบมิล อ่า นะครับ สี่สิบมิลลิเมตร
ครับ
เดี๋ยวเรามาดูกัน อ่ะ ถ้าวัดอยากวัดที่ดุมล้อดูก็ได้ วัดดุมล้อ ฝาดุมล้อก็อยู่ประมาณสัก ห้าสิบห้า ห้าสิบหก มิล
ทีนี้ความสงสัยของผม
ครับ
เท่าที่แบบดูข้อมูลหรือนู่นนี่นั่นนะครับ อะแดปเตอร์กับ spacer เนี่ยมันต่างหรือเหมือนกันยังไง หรือมันใช้งานสำหรับอะไรครับ
จริงๆโดยโดยหลักๆ
ไว้เป็นความรู้
เราจะทำให้ ให้หน้าแป้นที่เราต้องการนะครับ ขยับออกมาไม่ว่าจะเข้าหรือออก แต่ส่วนใหญ่จะเป็นออก ขยับออกมาเพื่อเพื่อให้ได้ตามที่เราต้องการ ทีนี้ถ้าเป็น spacer ครับ เราจะใช้วิธีสวมจากน็อตเดิมออกมาเลย สมมติสมมติทิ้งต่างว่าอันนี้ไม่มีนะครับ แล้วเราสวมจากน็อตเดิมมาปุ๊บพอเราสวมนี้เข้าไป แล้วเอาล้อเข้าไปเสียบอย่าง spacer บางๆห้าหกมิลอะไรเงี้ย
ครับ
อันนั้นอะที่สวมทับที่หลักเดิมเลย อันนี้ที่เรียกว่า spacer
อ่าฮะ
แต่พอเป็นอะแดปเตอร์ปุ๊บก็คือใช้หลักเดิมยึดกับตัวชิ้นงานนี้ แล้วก็ใช้น็อตของชิ้นงานมายึดกับล้อ ก็เท่ากับว่า ตัวน็อตล้อกับ น็อตล้อกับที่ตัวนี้จะเป็นคนละตัวกัน
ครับ
เราก็เลยเรียกกันว่าเป็นอะแดปเตอร์
โอเค ซึ่งอะแดปเตอร์เนี่ย ส่วนสำคัญ เท่าที่ผม ผมดูก็คือมันจะมีเรื่องของ center bore รูกลางด้วย ถูกต้องไหม
ทั้งหมดจะมีหมดเลยครับ ส่วนใหญ่ถ้าถ้าเป็น spacer บางๆ เดี๋ยวเดี๋ยวพอเรารื้อเราจะเห็นความความยาวของน็อตล้อครับ
ครับ
แล้วจะเข้าใจ
ครับ
อ่าเดี๋ยวนั้นเดี๋ยวเราอธิบายตรงนี้อีกทีหนึ่งอันนี้ทิ้งต่างนี้ว่าถ้าถ้าเราใช้ spacer แบบที่บางๆ อ่าตัว center bore center bore เนี่ยมันก็จะมีความหนาประมาณหนึ่ง สมมุติเราใช้หกมิล พอเราใช้หกมิลปุ๊บ อันนี้ความหนาอยู่ประมาณสักแปดมิล มันจะเหลือระยะสวมอยู่แค่สองมิล ซึ่งแน่นอนแหละล้อเวลาเข้าไปสวมปุ๊บ มันไม่มีประโยชน์อะไรเลยเพราะมันไม่ได้ล็อกตรงกลางแล้ว
อือฮึ
เราก็เลยนิยมทำ spacer ถ้าเอาถ้าจะใช้นะ ต้องใช้ spacer ที่หนาขึ้น พอหนาขึ้นตัว center bore ก็ขยับตามขึ้นมา ก็เท่ากับว่าจะสวมล้อได้การแกว่งไปในตัว แต่ถ้าเกิดเป็นอะแดปเตอร์นะครับถ้าเป็นอะแดปเตอร์แน่นอน มันจะมีมันจะมีมิติของวัสดุมันอยู่มิติของชิ้นงาน ก็สามารถที่จะสวมเข้ากับ center bore เดิม แล้วก็ มีห่วงมีของ center bore ใหม่ของตัวมันเองขึ้นมาสวมกับล้อ
อ่าฮะ
ลดปัญหาเรื่องการแกว่ง
ครับ อันนี้ของน้าจัดมาเป็นสเปคสำหรับล้อเดิม
ใช่ครับ สเปคสำหรับล้อเดิม
แล้วทีนี้ถ้าเป็นล้อแต่ง
ถ้าเป็นล้อแต่งก็คือเปลี่ยนแปลงคือหา hub ring
ครับ
เสริมอ่า hub ring ของล้อส่วนใหญ่รูรูในล้อจะเป็นร้อยหก
อ๋อก็ใส่ใส่ปลอกกันสั่น
ใช่ร้อยหกหกเจ็ด
เหมือนเหมือนล้อแม็ก ขนาดนู่นนี่นั่นทั่วไปใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่คือพูดง่ายๆว่าเราย้ายหน้าแปลน
เรา เราไม่ได้มาทำอ่าปลอกกันสั่นที่ที่ตัวอะแดปเตอร์
ไม่ใช่ครับ
อ๋อ ก็คือใช้ปลอกกันสั่นมาตรฐาน
ใช่ครับ
ตามล้อล้อแต่งทั่วไปได้
ใช่ถูกต้องครับถูกต้องเลยอย่างนั้นเลย
โอเค แล้ว spacer เนี่ย หนาสุดที่นปอสเคยใส่ไปอ่ะ ถ้าคำว่า spacer เนี่ยหนาสุดเท่าไหร่ ถึงจะปลอดภัยถึงจะปลอดภัย
ในตลาด ทั่วๆไปมีมาหกมิลครับ
หกมิล
หกมิลอ่าใส่ได้โดยที่น็อตล้อยังพอยึดได้อยู่พอยึดได้นะครับก็คือยังพอมีระยะที่ปลอดภัยอยู่
อืม ครับ ครับ
แต่ปัญหาคือมันไม่มี center bolt
โอเค
มันก็จะแกว่งด้วยด้วยด้วยเหตุตรงนั้นมากกว่า
อืมโอเคเข้าใจแล้วครับอ่าเดี๋ยวเราไปลุยกัน
ครับ โอเค ยี่สิบสองมิลโดยประมาณ
อ่าครับอันนี้จะดูอะไรครับนะปอน
ความยาวของน็อตครับน็อตหลักที่อยู่ติดกับดุมล้อ มันจะยาวอยู่ประมาณสักยี่สิบสองมิลนะครับประมาณนี้ยี่สิบสองมิล ถ้าเกิดเราใช้ spacer หกมิลนะครับ ถ้าบอกว่าระยะสวมรัดมันก็จะเหลืออยู่ประมาณสักสิบ สิบแปด ถูกไหม หกสิบสอง
ยี่สิบสองลบหกเหลือสิบหก
สิบหกสิบหกมิล
ครับ
อ่าสิบหกมิลนี้เราเราเราต้องมาดูตรงระยะบ่าสวมตรงนั้นมันเท่าไหร่แต่โดยส่วนใหญ่ครับ spacer ที่มันหนาอ่าพอที่จะสวมแล้วมันยังยังใช้งานได้อยู่หกมิล แปดมิลก็ได้แต่เหลือเกลียวน้อยลงนั้นไม่ไม่ไม่ดีแล้วสำหรับรถเดิมนะ ทีนี้พอเราสวมอะแดปเตอร์ ที่มีความหนายี่สิบห้ามิลนะครับ จะเห็นว่า ระยะมันเห็นไหมครับเมื่อกี้เราวัดได้ยี่สิบสอง
ครับ
อ่าถ้ายี่สิบสองมันก็จะไม่ไม่เลยมาค้ำกับล้อแม็กของเรา ไม่ต้องดัดแปลง
มันจะอยู่ในอยู่ความยาวของมันจะอยู่ในตัวของอะแดปเตอร์
อยู่ในหลุมพอดีใช่ครับหลุมอะแดปเตอร์พอดี
ครับ
ประมาณนี้
ทีนี้น็อตที่ยึด ระหว่างอะแดปเตอร์กับรถเนี่ยครับ
ครับ
สุดท้ายแล้วการขัน torque ครับมันขันค่าเท่ากับ
เท่ากัน
ล้อไหม
เท่ากันครับ ถึงนี่เลยปะ
ครับตอนนี้เดี๋ยวมาดูข้างบนนี้ก่อนนะครับว่ามัน มันติดแก้มยางนะครับ ตัวตัวแนวดิ่งเนี้ย
นี่ครับ
มันติดอยู่ที่แก้มยางแล้วมันก็ จะมีระยะห่างจากโป่งล้อเดิมเนี่ยครับประมาณสัก
ห่างจากขอบ
หนึ่งถึงสอง มิลลิเมตร แต่ทีนี้จะมาลองวัดที่ขอบล้อแม็ก ออกมาหาตัวตัวที่เราดึงในแนวดิ่งนะครับ
อยู่ประมาณสิบแปดมิลครับ
สิบแปด มิล
อ่าแล้วก็
ก็เป็นคณิตศาสตร์นะครับเมื่อกี้เราขยับออกมา ยี่สิบห้า
ตัวนี้อยู่ประมาณสักสี่สามสิบสี่สามสิบหกเอ้ยสามสิบสี่ประมาณสามสี่สามสาม
อ่าฮะ ครับ ที่ดุมล้อ
นะครับ อ่า
อันนี้ก็ไปบวกลบกันได้เลยนะครับมันเป็นคณิตศาสตร์อยู่แล้ว <laughs> แต่ผลลัพธ์นะครับผลลัพธ์ก็คือ
ประมาณนี้
แก้มยาง ตอนนี้มันจะล้นออกมาแล้วครับ ล้นออกมา หนึ่งถึงสอง มิล อ่าอย่างนี้อ่าดูดูในกล้องนะครับมันล้นออกมาแล้ว อันนี้ก็คือผลลัพธ์
อืมประมาณ
แล้วมันแก้มยางเนี่ยมันก็ขึ้นอยู่กับยี่ห้อยางนะครับ
ใช่ใช่ครับ
อ่ามัน
ไหลไหลยางจะต่างกันในแต่ละยี่ห้อ
ครับ ตัวนี้ของผมเป็นตัวโย Open Country อาร์ ที ครับขอบ สิบแปด สองหกห้า หกสิบ สิบแปด
มันวัดยากนะมันน็อตเป็นฝืด อ่าเดี๋ยว mark ใหม่ตึ๊บ ประมาณนี้
อ่าเดี๋ยวเราจะทำอะไรกันครับน้าป๊อต
เดี๋ยวเราจะดูว่าระยะสวมมันนะครับระยะขันเข้ามันกี่เกลียวด้วยการนับตอนขันออก นะครับลองดู
อันนี้คือก่อนใส่อะแดปเตอร์
ใช่นี่ก่อนใส่อะแดปเตอร์นี่คือน็อตน็อตเดิมติดรถเลยครับ
อืม
หนึ่ง สอง สามนะครับ สี่ หลุดยังหวะ ห้า หก ยังนะครับนี่เมื่อกี้หกแล้วนะ เจ็ด แปด เก้า น่าจะหลุดแล้ว สิบรอบหลุด
อ่า
อือฮึโอเคสิบรอบ หนึ่ง สอง สามนะครับ สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบรอบสิบรอบ นี่คือความหนาของ บ่าล้อแม็กนะครับหลุม เพราะนั้นนั่นทางบอกว่าถ้า ถ้าเราเสริมตัว spacer หนาสักหกมิลนะครับ
งั้นเดี๋ยวลองวัดดูก่อนว่าตอนนี้เท่าไหร่แล้วถอยออกมาหกมิล
ก็จะมีอยู่ประมาณสักสิบสามมิลนะครับระยะ เนี่ยแต่หน้าแปลนตัวนี้ถึงใต้หมวกใต้แหวนตัวนี้นะ มีอยู่สิบสี่มิลสิบสี่มิล ถ้าถอยมาหกนะครับ เมื่อกี้สิบสี่กับหก
ยี่สิบ
ยี่สิบ
อันนี้คือกรณีสมมุติว่าเสริม spacer ความหนาหกมิลเข้าไป
ส่วน spacer นะครับ อ่ายี่สิบมิลนะ
แล้วเราจะเหลือเกลียวกี่รอบ
เราจะเหลือกี่เกลียวนะครับอ่าเหลือกี่รอบ
สำหรับน็อตล้อเดิมนะครับ
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หกรอบครับ
เป็นคำตอบนะครับสำหรับเรื่องของความปลอดภัย
ไม่เกินเจ็ดรอบนั่นคือความปลอดภัยอยู่ที่เจ็ดรอบ
ที่ต้องคำนึงถึง
ถ้าใช้ถ้าใช้หนากว่านี้ก็จะเหลือเหลือรอบที่หมุนเข้าน้อยลงอีก นะครับประมาณนี้
อ่าเดี๋ยวมาดูตรงล้อหลังครับว่า ว่ามันจะล้นไหม พอดีก่อนทำเราก็ไม่ได้วัดนะครับแต่เดี๋ยวมาดูเลยว่าผลลัพธ์เนี่ย ตอนที่ใส่ อะแดปเตอร์เสร็จแล้วครับมันล้นหรือเปล่าเดี๋ยวลองดูเลยครับนะปอด
ได้ครับเราใช้อุปกรณ์ตัวเดิมเนาะ อ่าสเปคเดียวกันครับ
เนี่ยพิ พิงไปที่เดี๋ยวนะผมดูจุดพิงก่อนนะ
อ่าข้างล่างข้างล่างคือวางตั้งฉากกับพื้นนะครับ
อันนี้อยู่ที่พื้นนะครับแล้วก็
ตั้งฉากพื้น ข้างบนยันข้างบนยันขอบนี่
ตรงนี้ ตรงนี้ข้างบนนี้จะพิงกับแก้มยาง
อ่ะอย่างนี้
นะครับ
อ่าพี่แก้มยาง
มันมืดไปหน่อย ตรงนี้พิงที่แก้มยางนะครับแล้วก็ ด้านบนตรงนี้ จะพอดี โป่งล้อหลังเลย
สังเกตอะไรไหมครับเมื่อกี้นี้ เราตัวนี้จะต้องพิงแก้มยางแต่ตอนนี้แก้มยางมีระยะห่างอยู่นิดนึง
ครับ อ่าใช่
แต่ตัวนี้ แต่ด้านบนที่โป่งล้อมันจะพิงกันพอดีแน่พอดีกลับกันกับด้านล้อหน้า
ครับ อ่า
ล้อหน้าตรงนี้ช่องว่างอันนี้ไม่มีช่องว่าง
ครับ
นั่นเป็นเพราะว่า Triton เราฐานล้อหน้าใหญ่กว่าหลัง
อ่า โอเค
นะครับฐานล้อหน้าใหญ่กว่าหลังนี่ก็คือตอบเอ่อก็เรียกอะไร ยืนยันยืนยันสเปคที่เราเข้าใจกันมาตลอดว่าฐานล้อหน้าใหญ่กว่าหลัง
วันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับกับภารกิจหาของเล่นนะครับแต่งรถให้มันได้ทรงขึ้นโดยการใส่อะแดปเตอร์หนา ยี่สิบห้า มิลของ Add to Up ครับผม วันนี้ก็ขอบคุณนปอนมากนะครับมาจัดการให้ถึงที่
ด้วยความยินดี ครับผมด้วยความยินดี
สวยงามถูกใจครับ โอเคแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ หลังจากใส่อะแดปเตอร์ความหนา ยี่สิบห้า มิลลิเมตรเข้าไปนะครับมาชมกันว่า มิติของรถนะครับในเรื่องของล้อ จะ ล้นออกมาหรือเปล่านะครับเทียบกับตัวถัง นี่เป็นมุมแนวดิ่งนะครับ มองด้วยสายตาจะเห็นเลยว่ามันพอดีครับพอดีแบบ พอดีเป๊ะเลย สำหรับล้อของ Triton Athlete ขอบ สิบแปด นะครับ ใส่ยางโตโย สองหกห้า หกสิบ สิบแปด มิติก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ดูไม่ต่างจากเดิมครับ ล้อจะแบบพอดี ในมุมมองผมนะครับ คือพอดีแบบพอดีเป๊ะเลย ไม่ล้นไม่หุบนะครับ ชอบครับ สวยงาม ถูกใจเลย ส่วนเรื่อง feeling นะครับ ลองขับมา สองสาม วันก็ไม่แตกต่างนะครับ ไม่ได้ส่งผลกระทบต่อการขับขี่นะครับ ส่งผลต่อภาพของความสวยงาม มาดูด้านหลังกันไว้เป็นไอเดียกันนะครับ สำหรับท่านที่จะใส่ล้อเดิมของ Triton โฉมปัจจุบันนะครับ เอามาใส่กับ Triton โฉมปี สองพันสิบห้า จนถึง สองพันสิบแปด มิติตัวรถก็แบบนี้เลยครับ